กว่าเมื่อกี้อีกอะ
เรามาเดินตลาดนะคะแล้วดูด้านหลังเรา คือคิวยาวมากแล้วยังข้างหน้าอีกนะอีกไกลเลย คือมันต้องเสียค่าเข้าไงที่เนี่ยสองเหรียญ
นี่กล้องใหม่เหรอ
ที่ใช้คนละสองเหรียญนะคะแล้ว ขนาดสองเหรียญลองคิดดูว่าเนี่ยคนเนี่ยเป็นร้อยแน่นอนวันหนึ่งคงได้หลายบาทเหมือนกันแค่ค่าเข้านะยังไม่รวมค่าให้เช่าที่นะ โหดไหม แล้วจุดประสงค์ที่เรามาคือเราจะมาซื้อของ
มีคนข้างหลังแอบดูแบมด้วย
ดูไปเถอะเราสวย นะคะ เดี๋ยวรอต่อไปนะคะทุกคน มาดูกันว่ามันมีดีอะไรทำไมคนต้องมาต่อคิวกันแบบเวอร์วังอลังการขนาดนี้นะคะทุกคนเมื่อกี้เราไป thrift store มา แล้วก็ได้ของมา มือสองเสื้อผ้าเดี๋ยวไปใส่ให้ดู ตอนนี้ใกล้ละเดี๋ยวเตรียมตังรอเลยจะได้ไม่ช้า <laughs> เดี๋ยววันนี้เราไปเดินตลาดเม็กซิกันกันนะคะ
ค่ะ มันเป็นเหมือนตลาดนัดเหรอแบม
ใช่ใช่มันจะมีแบบเป็น โซนอาหารแล้วก็โซนผักสด อ่าผลไม้สดเหมือนเมืองไทยเลยแล้วก็ มีโซนแบบว่าเป็นพวกเครื่องจิวเวลรี่อ่ะพวกสร้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาจะมีการเต้นทุกวันศุกร์ก็คือเขาจะมีเปิดเพลงแล้วก็ให้เต้นทุกวันศุกร์
เหรอโอ้ดีจัง
แล้วก็จะมีเสื้อผ้าของเล่นเด็กเหมือนเมืองไทยเลย อันนี้ร้านทำกุญแจ
เฮ้ยร้านทำกุญแจเหรอ ดีอ่ะ อันนี้คือ
เดี๋ยวเราไปโซนเสื้อผ้าก่อนเพราะว่าตั้งใจจะมาซื้อเสื้อผ้า
เฮ้ยเหมือนตลาดที่เมืองไทยเลยค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาตรงนี้เพราะคนมันเยอะ มันจะคล้ายแบบ feel ตลาดเมืองไทยนิดนึงเพราะว่า
อุ้ยเหมือนเหมือนคล้ายๆจตุจักรอ่ะ
ใช่ใช่ลองดูตุ๊กที่เราแผนตุ๊กตาแบบ เห็นไหมคล้ายๆเนาะ จะมาซื้อพวกกางเกง
เฮ้ยอุ้ยดีดีดีนั่นทองจริงไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจไม่เคย
หรือทองปลอม อุ้ยอุ้ย feel เหมือนจตุจักรเลย
อันนี้ตลาดเล็กนะที่อีกอันใหญ่ที่หนูเคยชวนพี่ไปอ่ะ
เหรอ อ๋อ
จะมีวันพรุ่งนี้มั้ง
อุ้ยจริงจริงจริงๆ feel จตุจักรจริงๆด้วย มีของกินใช่ไหม
ใช่ใช่อีกฝั่งหนึ่งอันนี้ฝั่งไม่ใช่ของกินอันนี้จะมาซื้อกางเกง
เหรอไปไปไป เออสนุกสนุกอ่ะ เออตรงนี้ location มันคือตรงไหนคะ
อันนี้ชื่อว่าตลาด Escondido Swap Meet อยู่ที่ Escondido
เหรอ เออ
เดี๋ยวแปะลิงก์ให้เดี๋ยวแปะไว้นี่
โอเคโอเค
นี่ไงกางเกง
จะเอากางเกงแบบนี้เหรอ
ใช่อยากได้กางเกงแบบรัดรูปรัดรูปแบบตูดโชว์ตูดอะ
อ๋ออ๋อ
ต้องเดินหลายร้านก่อนเพราะว่า
โอเค
มันเยอะ
เป็นไงคะขอโทษ ไม่สนโลกเลยนะลูก ตรงไหนที่เขามีลานเต้นอ่ะ
ตรงด้านหลังแต่ไม่รู้ว่าเขาย้ายเปล่านะ เพราะปกติจะอยู่ร้านด้านหลัง แต่ว่าวันนี้ไม่แน่ใจ ส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับ คนก็จะมาซื้อกันที่เนี่ย คนส่วนใหญ่ที่เนี่ยไม่ขึ้นห้าง เขาจะมาซื้อตามร้านแบบนี้เลย
แต่มันไม่ใช่ทองจริงใช่ไหมแบม
ไม่แน่ใจว่ามันกี่เคอาจจะไม่แบบไม่ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
หรอ
Oh thank you
โอเค ได้ไหมพี่แบม
ได้มาหนึ่งตัว
ไป
เอาไว้ออกกำลังกาย ไม่รู้ได้ออกจริงเปล่า
เอา
เมื่อก่อนเขาจะมีเต้นตรงนี้แหละ แต่ว่าเขาไปกลายเป็นร้านนี้ไปละ
Diablo, mami, qué culazo.
มันน่าจะอีกร้านหนึ่งมั้ง
ฮะ
เหมือนจะมีอีกร้านหนึ่ง
เหรอร้านเต้นเหรอ
เออเพราะเพราะเห็นคนถือเก้าอี้มา
เฮ้ยอันนี้ดีอ่ะ โอเคแบบนี้อยากได้อ่ะ
เนี้ยเหรอ
เอออย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ ถามราคาให้
How much for this one?
thirty thirty
How much?
Ah, twenty-two.
ฮะ twenty
twenty-two.
twenty two
Yes.
โอ้ไม่แรงนะสองไง
And twenty-eight.
เออ so twenty eight
And six,
yeah
eh, twenty-two.
I like it
ใส่ยังไง
นี่ไงพี่ใส่ตรงนี้ได้
เฮ้ย ชอบอ่ะ
เอาไปดิแบม
เออ จะไปแคมปิ้ง
Yeah yeah I have one but I have big one. I like it.
I take it.
Can you set up for her one?
Yes.
So this one is come with this one twenty-eight.
Yeah.
อันนี้ห้าบาท อันนี้ อันนี้ยี่สิบสอง
Okay, I'll take both. ทานกันสุด
Yes. It's okay.
เฮ้ยชอบอ่ะ น่ารัก มันไม่ใหญ่เกินไง
เออมันน่ารักมันทำซุปอะไรแบบนี้ได้
เดี๋ยวหากันสุดกัน เขาบอกเท่าไหร่นะยี่แปด
ยี่สิบเอ่อยี่สิบเจ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบสองบวกห้าเป็นยี่สิบเจ็ด
เออ
ก็เนี่ยแหละไม่ไม่เกินสามสิบบาท อุ้ยดี
หนูชอบมันเดินมันเหมือนตลาดนะ ถ้ามันถ้ามันเปิดเต็มทุกแผงนะ มันจะแบบเหมือนตลาดนัดเมืองไทย
เออแบมเข้าไปข้างในเพราะว่าตรงนี้มันมืด
อ๋อ
เฮ้ยดีอะตรงเนี้ยน่าสนุกอะ
feel เหมือนตลาดนัด
ว่าไหมเอ้ยจริงๆเหรอ
ตอนที่มันไม่มีโควิดมันมันกว่านี้
อุ้ยเหมือนตลาดนัดที่เมืองไทยเลย
เหมือนเรามาเดินตลาดนัดจตุจักรเนาะ เดี๋ยวไปแคมปิ้ง ทำไมต้องเป็นถุงสีดำที่ตลาดเนี้ย คือแบบ เหมือนเราซื้อ sex toy หรือว่าซื้อแบบอะไรแบบ
Thank you.
Okay, thank you so much.
Thank you.
You're welcome.
Don't forget your phone.
Your phone.
Your phone.
It's okay.
ไปแล้ววันนี้พี่แบมได้ละกางเกงรัดกางเกงรัดพุงสี่สิบแล้วก็แก๊สแคมปิ้งยี่สิบแปดบาท แล้วก็มีอันนี้ด้วยตุ๊กตาลูกเทพ
เขาคนเห็นนี่สวยหมดเลยนะเนี่ย
ตุ๊กตา มีตุ๊กตาลูกเทพด้วย
เขาน่าจะมีคน
โอ้ย มันเหมือนตลาดนัดมาก
ใช่อุ้ยเคสโทรศัพท์
เหมือนจะจักอ่ะ
มาขายของน่าจะเพลินนะเพราะมันไม่ต้องใช้ license ที่เนี่ย
เหรอ
ไม่มีใครมี license หรอก
อ๋อเต้นตรงนี้เหรอ
เออ
เฮ้ย น่าสนุกอ่ะ แล้วคนมาเต้นนี่เสียตังค์ไหม
ไม่เสีย
เหรอ
ก็คือค่าเสียค่าเข้ามาแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
อันนี้ที่ที่คนมาเต้นนะ
เหรอ
ส่วนใหญ่จะเอาเก้าอี้มานั่งเองแบบเต็มเป็นแถวเลย
คล้ายๆเหมือนแอโรบิกไหมแต่ไม่ใช่
ไม่เขาเต้นเป็นแนวของเขามันมากแบบคนแต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่มาเต้นกันนั่นแหละ
เหรอ โอ้ยดีอะมีที่ relax ด้วยอะใช่ไหมหมายถึงแบบสังคมของเขาอะ
ใช่สนุกสนุกตอนกลางคืนตอนดึกๆเดี๋ยวคนก็มา
โอ้ยดีตอนนี้อยากได้เนี่ยไอตัวคาดใบไม้เนี่ยที่มันเป็นแบบ
จะมีปะเนาะ
ตะแกรงสีเขียวอะ
แต่ต้องเดินหาตรงโซน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชอบไอ้แบบเนี้ยที่เขาทำเป็นแบบ shop ขายของอะ
อุ้ยเตียงสวยเนาะ ของน้ำอยู่ไหนวะ
อุ้ยดูที่เขาทำแบบเนี้ยพี่อยากได้แบบนี้ที่ไร่อ่ะ
แบบไหน
เนี่ยแบบเนี้ยแบบ
อ๋อซุ้ม
แบบที่เป็นซุ้มแบบแข็งแรงแข็งแรงแบบเนี้ย
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนช่วยกันหาห้องน้ำ เนี่ยชอบมาเดินเดี๋ยว วันไหนพี่ว่างบอกวันถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะจะพาไปเดินตลาดใหญ่
อ๋อ
อยู่ ประมาณห้า
อุ้ยเนี่ยชอบอ่ะที่เขาทำแบบเนี้ยเนี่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 ย ทำแบบ store เล็กๆเล็กๆเงี้ยให้คนเช่าอ่ะ
มีเพราะว่าโควิดนะคนไม่เยอะ
อ๋อ เออดูตรงนี้
เพราะถ้าคนมันเยอะนะร้านเนี้ยเต็มหมดเลย
เหรอ ตรงนี้เป็นที่ขายของเหรอ
ใช่เห็นปักว่า
เออ
ยังเคยคิดเลยอยากมาขายของที่เนี่ย
โห
ไม่รู้จะขายอะไรแต่มันน่าจะขายได้ เห็นคนเม็กซิกันไม่ค่อยมีตังค์นะแต่แรงกำลังซื้อเขาเยอะ
ใช่เพราะเขา hold cash ไงเขาถือเงินสด
เขาชอบซื้อใช่แล้วที่นี่เป็นเงินสด
อืม
เยอะส่วนใหญ่นะ มันเลยแบบหน้าหน้าขายของ
อืม
ลองสังเกตคนทุกคนอาจจะซื้อ
อุ้ยดูพระจันทร์ดิมีสีแล้ว
จริงด้วย ห้องน้ำมันอยู่ส่วนไหนของโลกเนี่ย
สีส้มด้วยสวย ไปที่มุมมืดๆแล้วก็เยี่ยวเลยเนี่ย <laughs> อุ้ยตายแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวไปตัดต่อในคลิป <laughs> อย่าเอานิสัยในไร่มาใช้ค่ะเธอ ที่มันเป็นพื้นที่คนชุกชุม บอกตัวเองนะ
ดูครัวดู
ฮะ
ตาคือครัว
ไม่ต้องกลัวเหรอ เฮ้ยดีอ่ะ แบบเนี้ย แบบนี้ดีอ่ะ เฮ้ยเสียงดังทำไมอ่ะ อุ้ยอยากได้แบบเนี้ยไว้ที่ไร่อ่ะ เวลาเขาคุกอ่ะ ให้เขาเปิดแก๊สแล้ว มาเอาน้องไว้ตรงนี้เดี๋ยวพี่ดูให้
ฝากมันไว้ก่อน
โอเค เดี๋ยวปิด เดี๋ยวพี่แบมจะไปเข้าห้องน้ำก่อน
หกเหรียญสองอันสิบ
โอ้ย สองอันสิบ ไม่เอา
ถูกเนาะ
อุ้ยอุปกรณ์แคมปิ้ง
เมื่อกี้เพิ่งซื้อมาเองเท่าไหร่วะ
อุ้ยอันใหญ่นี่เท่าไหร่อ่ะ
เหมือนมือสองใช่ปะ
สิบบาทไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สิบบาทหมายถึงว่ามันเต็นท์ใหญ่แบบพี่แบมพี่แบม
อ่ะ
ถ่ายพี่ดิ
How much for this one?
Twenty-five.
Really? And what about that?
These ones are six people's tent, and these ones are fifteen. This is,
Can I get that?
sure. There's uh, that style and these two styles. This is a four.
เฮ้ย อันนั้นมันของพี่เลย
ไหน
This is a four-person tent.
And what about that one?
Uh, this one is fifteen as well as for six people.
I get this and this one.
Okay, please open it and check it and make sure everything is there because everybody's been opening them.
อ๋อ ทำไมมันถูก
They should all be there.
จัง
All the stuff should be there, but I just want to make sure you're not missing anything since a lot of people have been in opening them.
โอเค ถูกมาก เอาไปปล่อยต่อยังไม่ยังได้ตักยังได้คืนเลยอะ อันนี้มันของพี่เลยที่จะซื้อไปเพราะ ว่าชอบ
This is for ten people, and here's the directions. Look. That's what it looks like. It looks like this.
อ๋อโอเค I like it ยี่สิบห้าบาทเองอะพี่แบม มันถูกมากมากเลยอะ
ถูก แต่ หนูจะเอาแบบเนี้ยไปแคมป์
And what is one this one uh what?
Uh, that one is also a tent, I believe, but I don't, I think it's only for four people or six people. I can't remember. Here, let's read it. Uh, this is the warranty. Oh, it's the same like the other one that she has right there.
อ่า
Like this one. It's for six people.
เออ ไอเต็นท์นั้นไงเหมือนที่พี่มีที่
อ่า
ใช้ดีมากเลยนะ เอาไว้ให้คนเช่ายังได้เลย
เท่าไหร่นะสิบห้าบาทเหรอ
สิบห้า
เราจะถือไปเราจะถือไปได้เหรอ
เนี่ยสิบห้าสิบห้าสิบห้า ไม่รู้สิ แต่ชอบอะมันถูก
เอาไปปล่อยใน market ยังได้เลยอะ
ใช่ไง ถ้าเราเบื่อแล้วอะนะ
ไม่พี่จะเอาอันนี้มันใหญ่ดี
เออ จะถือไปหมดไหมน่ะ
เออว่ะ
แบกเอาไป
มัน ถือได้ปะวะ
เต็นท์ใหญ่มากค่ะทุกคน
อันนี้เต็นท์ใหญ่ อันนี้เต็นท์ใหญ่
เราถูกด้วยยี่สิบห้าอันนี้ละสิบห้า
พี่แบมเรา มีรถลากขายปะวะ เราคงจะแบบถือไปไม่ได้หรอก
สรุปจากแค่ไปเดินเข้า ห้องน้ำนะคะทุกคนเราได้เต็นท์ไปทั้งหมดกี่อันหนึ่ง
Thank you.
สองสามสี่ห้า
But you have everything you need.
หก เราได้ซื้อเต็นท์ไปทั้งหมดหกอัน
แต่ทะ
รู้สึกดีขึ้นไหมคะ
จะขนกลับรถยังไง
นั่นนะสิ
Bro, they bought the canopies?
All of them.
Yay!
We gonna go camping!
Camping time!
Yeah! <laughs>
Dale, dale, ahí tengo tu teléfono.
เอาไว้นี่ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรา เอาไปวางไว้ตรง trailer เขาก่อนไหม
หรือว่า เอางี้ไหมพี่แบม ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว เพิ่งจะเจ็ดทุ่มเองอะ
เรากลับไปเอารถ พี่มาใส่หรือยังไง
ไม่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 ตอนแรกคิดอยู่ ว่า
Or maybe make trips, you know, take two now, take two again.
They will let us in um
So we need to buy a ticket one more time and
again.
No, no, no. They let you come in and out.
So we stamp?
Yeah, they give you a stamp at the front.
Oh, okay.
So if you want to take two now,
Well,
they'll put them in.
should we set them in the back of the truck so nobody touches? How many did they get?
Well, I don't know. She's taking them now, right now. We're waiting. I'm trying to figure it out.
Oh, okay, okay, good.
If you take two now and then come back, take two more.
Um, here, Adrian can help us. Adrián, por favor.
Or the guy can help you if it's okay to take them to your car.
Nos ayudas a llevarlas aquí?
Oh, thank you.
That way, maybe everybody takes two.
We had a dolly, but I think we sold it.
Thank you.
I don't have it. You sold it.
Thank you.
Okay, how far are you guys?
<laughs> Like,
He at that parking over there.
That might tip over. Okay. Mira, ponle aquí una, que levante los pies el niño. Can you pick up your feet?
Here, put this one here just in case.
No, no se va a caer ahí.
It's extra.
Maybe in the bottom, right?
Can I put here?
You got space?
Maybe.
Yeah.
No.
<laughs> You know, I carry. Maybe I carry.
No, just these two are my kids.
All right, perfect.
This is our friend. Mom, they bought these too? Yeah, all of them. She's taking all of them.
Are you guys done?
Huh?
This is your tent?
Yeah.
Yeah? Oh, I'll take care.
<laughs> Next time, go camp with us. We have the camping um campground in Wallace Center. You see the gas station like on the middle um what does exit name?
Oh, okay.
It's thirty-seven.
thirty-seven, exit thirty-seven.
Oh, okay.
We right at front the the freeway.
Oh, nice. Thank you. Where are you guys going? To the car?
Okay, let's go. <laughs>
มาพี่แบมเดี๋ยวพี่ถือเอง
เออสรุปเราได้ เต็นท์ไปเนาะ
เออ
แค่มาเดินหาห้องน้ำแค่หาห้องน้ำจริงๆแล้วเราก็ป้ายยาตัวเองนะคะซื้อเต็นท์กลับไปเยอะมากเลย
เฮ้ยขอขอถ่ายขอถ่าย
ได้แคมป์แบบสมใจไหม
ดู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  ดูแม่ ดูดีอะมีหนุ่มๆ มีหนุ่มๆมาส่งด้วย อ่ะเรามีตังค์ให้เขาไหมให้ทิปเขาคนละบาทสองบาทไหม
เดี๋ยวให้เออให้เขาแค่ติดก็ได้แค่ติดเด็กน้อย
อ่า
โอ้ย <laughs> ได้แคมป์สมใจแน่เรา
เดี๋ยวให้ไปยี่สิบบาท ให้ไปแบ่งคนละห้าบาท
เออเออโอเค เดี๋ยวหนูให้สิบพี่สิบแล้วกัน
โอเค
What's the Instagram account?
Uh, she have the YouTube.
You too?
Yeah.
All right, give us the link so we can like it.
<laughs> Okay.
All right.
โอเค โอเค
The best shoppers in, in the Escondido swap meet.
Yeah.
โอเค
I like it. This is my first time.
Really? She's been here before?
Yeah.
Yeah, I've been here many times.
She's been here a lot.
I have been come dance here.
Oh yeah, I know. Yeah, we, we
<laughs> Yeah.
It's really fun.
it's better than during the day because it's too hot. Right now it's like a perfect time.
Yeah.
Yeah.
But are you from San Diego?
Um, I live in Escondido.
Oh, okay.
Yeah, I just moved here like one year, but I
How do you like it? Nice?
I love here. Yeah. I love like
There's just a lot of Mexicans though.
I know, but it's fun. I feel like Thailand. <laughs>
Oh, Thailand.
Yeah, I'm from Thailand.
ดูหมาตัวนี้
Oh.
Can I get a snack?
Oh, we all gotta get a stamp.
เฮ้ยเราต้องโดนสแต มป์ด้วย
So we gotta come back, guys. Órale, cuidado, be careful.
<laughs>
Savage dog.
เอา
เอาเอาดิเอาดิเอาดิ
หมาผู้พิทักษ์อะเอาสิแล้วเราจอดแบบไกลด้วยนะ
ไกลมาก
ดีนะคะช่วยขนมา
ใช่ใช่แต่ก็ยังสิบบาทเองอ่ะ
เนาะ
เต็นท์อันละสิบบาทแก
Market จะไม่ได้เลยเอาจริง
ใช่ใช่
Somebody's gonna go camping.
เราจอดตรงนี้ตรงไหนวะ
Eh?
ตรงนู้นไหมกำลัง plan ในใจว่าในในไอเต็นท์ที่จาก thrift store เนี่ยจะต้องไป camping ไปไปมา
Saluden a la cámara.
โอ้เลือกไม่ถูกเลยทีเนี้ย
อุ้ยดีอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะเราพอหรือเปล่า
เราสองคนเราได้ผลไม้มาหนึ่งแก้วนะคะพี่โมนากินแตงแตงแบบอันเบลอ
แตงกวาอะไรไม่รู้อย่างกับแตงร้านเนี่ยเมื่อกี้
ไม่ไม่ ใช่ถ่ายให้ไม่ถ่าย
หายไม่ทันหิว
ถ่ายไม่ทันไง ดูดิแตงกวากินเล่นๆอย่างเงี้ยเขาขายอย่างเงี้ยมาเป็นเซตกับผลไม้
เขาขายแตงกวากับเนี่ยมะม่วง
สิบ สิบเหรียญเนาะ
แล้วก็อะไรนะอ่า
coconut อะไอมะพร้าว
มะพร้าวแล้วก็แตงโมสามร้อยแก้วละสามร้อย
แก้ว อืมแก้วละสามร้อยบาท เนี่ย เรากินเล่นๆกันโดยแบบ เออเนี่ยสิบเหรียญของเรา หิวไง อืมกำลังรอซื้อ อ่า ไก่ย่างกับซี่โครงหมู
ใช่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 
อืม เออ พับเลย
ซื้อแตงกวากินเล่นป๊าด
ขนาดไหนเอาสิ
เราไม่ได้รวยนะแต่เรา feel ว่ามันเหมือนเมืองไทย
เหมือนเราอยู่งานงานวัดเนาะความรู้สึกเหมือนนกกระจาบอะแบบ
ใช่ใช่ใช่ ตรงนี้เป็นโซน ตรงนี้เป็นโซนกินอาหาร
พี่เท่ากับซื้อเต็นท์ทั้งหมด เจ็ดหรือแปดอันวะ
พี่ของพี่ทั้งหมดอ่ะสามสิบห้าบาท เอ้ยสี่สิบห้าบาท
ของหนูสามสิบ
เต็นท์ใหญ่ยี่สิบห้า
สี่สิบ
อะไร
สี่อันอะ
ว้า อืมเออ มันต้องการจะเดินป่ะแบบเอาน้องออกมาเดี๋ยวพี่พาเดิน พี่แบมรองเท้าน้องหาย
คนยังเยอะแบบไหลเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตลาดนี้ปิดตอนสามทุ่ม ตอนนี้ก็ กี่ทุ่มละ ดูนาฬิกาก่อน ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วนะคะทุกคน คนยังแน่นอยู่เลย ตลาดนี้ชื่อว่าตลาด Swap Meet Market นะคะ ก็ เป็นแนวเม็กซิกันนะคะ ตลาดเม็กซิกันขายของทุกอย่างเกี่ยวกับทางเม็กซิโกเนาะ อาหารการกินเสื้อผ้าเสื้อแล้วก็ของใช้ต่างๆนานานะคะ ก็มาจากทางเม็กซิโก คนจะเยอะนิดนึง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเม็กซิกันเสียค่าเข้ามาสองเหรียญนะคะ ต่อหนึ่งคน เห็นไหมด้านหลังก็จะเป็นป้ายทาโก้นะคะทุกคน เพราะว่า อาหารขึ้นชื่อที่นี่ก็จะต้องเป็นทาโก้เนาะถ้าเขาถ้าใครนึกถึงแบบว่าเม็กซิกันนะคะ ก็ ทาโก้แล้วก็เอ่อบริโตนะคะ อันนี้เรารออาหารอยู่นะคะ เขาบอกว่าประมาณยี่สิบนาทีนานนั้นนะคะ อืม ยีซื้อขนมปัง ทุกถุงห้าเหรียญพี่โมนาก็ได้มาถุงหนึ่งมันก็ได้ถุงหนึ่ง ไอเดียดีนะ ขายข้างหน้าเลย ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครข้างใน ปะ
ไม่ได้เสียค่าที่
ไม่เหลือ
แต่ข้างหน้าน่าจะขายดีกว่า
เนาะคนเดินผ่านอะเข้าออก
เพราะว่าอย่างบางที
อยากกลับเมื่อไหร่ก็กลับ ข้างในข้างนอกไอ้ข้างในอ่ะ อยากกลับเมื่อไหร่ก็ไม่ได้นะ ต้องรอให้ตลาดปิดก่อน